ไปนอร์เวย์ค่ะ จากเยอรมันไปนอร์เวย์ แม่เพนกับคุณลุงทานอาหารเช้าเสร็จก็
Oi, ja. Stor. Det.
ลงมาจาก โรงแรม เพื่อจะเตรียมซื้อ
Den skal ta med.
ข้าวซื้อของจะ
Ja, ta med da.
ขึ้นเรือข้ามฟากไป
You want med? Det er veldig stor, fin.
นอร์เวย์ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นผลไม้ที่แม่เพนก็ชอบ
Rips.
คุณลุงก็ชอบค่ะ และชอบ ผลไม้ทั้งคู่
Men gjør ikke her nå.
คุณ ลุง
Den du har er fin.
ก็เลยถามว่าจะเอาอะไรมั่งแม่เพนบอกว่าพอแล้วพอแล้วมันเยอะค่ะ
Oi, น้ำลายไหล
คุณลุงกับแม่เพนก็มาเดิน ที่ห้างชมค่ะว่าห้างบ้านเขากับห้างบ้านเราจะเป็นยังไง เขาก็มีทุกอย่าง แต่รู้สึกว่าร้านใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็กินเสร็จแล้ว เรียบร้อยแต่มาเดินชม แต่เราจะไม่ซื้อค่ะ ชมเฉยๆว่าบ้านเมืองเขามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นแผนกเนื้อ เป็นอาหารที่ ทานกับขนมปังนะคะ Småpølse ใช่ อาหารเยอะมากเลยค่ะ อาหารเยอะแยะเลยค่ะ ของชอบแม่เพ็ญไปที่ไหนก็มีแต่คนแน่นไปหมด เยอะมาก นี่ก็เป็นแผนกเครื่องดื่มค่ะ เยอะมากเลยค่ะ คุณลุงก็มาชมว่าจะเอาอะไรบ้าง ของที่นี่ถูกมากเลยค่ะ ถูกกว่าประเทศนอร์เวย์เยอะเลย คุณลุงก็ซื้อไปมั่งค่ะ ประหยัด ได้หลายตังค์อยู่ค่ะ พอไฟแดงปุ๊บเราก็รีบข้ามถนนกันเลยค่ะ เพราะว่าไฟแดงแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หมด คุณลุงหิ้วสองไม้สองมือ หนักมากเลยนะคะนะมีแต่ ขวดมีแต่ของหนักๆไม่เป็นยกไม่ไหว ให้แกยก ถือคนเดียว นี่ก็เป็นสถานีรถไฟ ก็ข้ามไปฝั่งโน้นก็จะเป็นท่าเรือ ไปขึ้น เรือกลับมาค่ะ แต่เราจะขับอ้อม เพราะว่าเรามีรถ ถ้าเกิดว่าไม่มีรถก็ข้ามตรงนี้ได้เลยค่ะ กำลังจะกลับไปห้องค่ะ ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ในรถรอขึ้นเรือ เรือโคลไลน์คีน จากคีนไป ออสโล นอร์เวย์ค่ะ เรือใหญ่เป็นเรือสำราญ แม่เพนมาเที่ยวบ่อยสมัยเมื่อก่อนนั้น มาเที่ยวเรื่อย เที่ยวเฉยๆค่ะที่บนเรือ แต่วันนี้เราจะข้ามฟากค่ะ ตอนนี้รอขึ้นเรืออยู่ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยแล้วค่ะ แถวหน้าโน้นเริ่มขยับ เข้าไปในเรือแล้วค่ะ รอขับรถขึ้นเรือค่ะ รอนานมากเลยนั่งทานผลไม้ไปก่อน ผลไม้ที่แม่เพ็ญเก็บ ที่สนามกอล์ฟ อันเดียวกัน อร่อยค่ะ ไม่ใช่สัมมา ลูกใหญ่เบ้อเลย อร่อยมาก นั่งกินข้าวเวลา ข้างบนนั้นเขาก็มีคนเดินเข้ามาค่ะสะพาน
วันนี้คุณลุง อารมณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า
คนเดิน
รอนานมาก อุตส่าห์มาจอดแต่วันเพื่อที่จะได้ขึ้นเรือก่อน
รถ เข้าไปสอง
และแกก็หงุดหงิดยังดีนะคะ
ต่อ
ที่มีผลไม้ทานไปพลางๆ
เรือที่เราจะ
และตอนนี้ก็เริ่มทยอยแล้วค่ะ
ข้างหน้านี้แล้วค่ะถอยหลังรถ
รถ ขึ้น
ที่จะรถเข้า
เรือ แล้วเราก็จะข้ามไปฝั่งนอร์เวย์ค่ะ
เลยค่ะ เข้าเลยค่ะ
เริ่มเคลื่อนที่แล้ว
ถึงรอบเราที่จะเข้าท้องเรือแล้วค่ะโคไลแฟนตาซีค่ะแฟนตาซีเป็นเรือ
คุณลุงใช้ความอดทนสูงมากเลยค่ะ
ที่ทันสมัยและใหญ่กว่าเมจิก ก็แฟนตาซีกับเมจิกเป็นพี่น้องกันค่ะ ตอนนี้เข้ามาในห้องบนเรือแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องไม่ใหญ่มากห้องเล็กๆอยู่บนเรือก็ขนาดนี้ค่ะ นี่ก็นับว่าห้องใหญ่แล้วปกตินี้ไม่มีเตียงปกติเป็นห้องธรรมดาก็จะไม่มีเตียง ก็จะมีเตียง สองชั้นทั้งสองฝั่ง ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นห้องเพราะว่าคุณลุงไม่ชอบที่มัน เป็นเตียงชั้นแกจะต้องเอาเตียงใหญ่อย่างนี้เป็นเตียงเดี่ยวไปเลยแต่ว่าเตียงใหญ่ นี่ค่ะห้องก็ประมาณนี้ แล้วก็ห้องน้ำคุณลุงแก ก็เข้า อยู่มีกระจก มีที่วางแต่งหน้าที่ห้อยผ้าแล้วก็จะมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนคนเดิน ลงไปข้างล่างไปเดินข้างล่างแล้วตอนนี้ก็สามารถมอง จากที่ห้อง เราอยู่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะตรงข้างล่างก็จะเป็นห้องอาหาร เป็นห้องอาหารอิตาลีค่ะ แล้วก็ชูชีด้วยค่ะ โคลไลน์ค่ะเรือลำเบ้อเร่อเลย อันนี้ก็ฝั่งของเยอรมัน เราได้ขึ้นมาบนเรือแล้วค่ะ เรือใหญ่มากเลย คนเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าบรรยากาศดี คนก็จะมา นั่งบนหลังคานี้ค่ะ ถ่ายจาก เรือที่เราขึ้นมาแล้วค่ะ ไม่มีที่นั่งเลย นั่งตรงไหนก็ไม่รู้ ไม่มีที่นั่งเพราะว่าคนเยอะมากเลย เยอะมากเลยค่ะ คนมา ตอนนี้ก็ขึ้นเรือบนหลังคาเรือได้ที่นั่งค่ะ ตอนแรกไม่ได้ที่นั่งเดิน <laughs> เดินหลายรอบหาเก้าอี้ไม่เจอ ไปเอาเก้าอี้ตรงมุมนู้น ตกลงได้ที่มันว่าง แต่คนที่มาทีหลังนั้นเก้าอี้ไม่พอ คนมาก่อนได้ก่อนค่ะ ส่วนคุณลุงนั้นก็ไปซื้อเครื่องดื่มค่ะ กำลังมาค่ะปีกของแม่เพ็ญ กำลังไปนอร์เวย์ค่ะ จากเยอรมันไปนอร์เวย์ อากาศดีมากเลย มีที่หลับที่นอน คนเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก โชคดีมากเลยค่ะ ดูบรรยากาศสิคะ คนเยอะมากเลย เรือใกล้จะออกแล้วค่ะ ยังกับไปชายหาดเลย ดูคนสิคะ เยอะมาก